สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ 2 Age นะครับ โครงการที่จะทำให้คนไทยมีอายุขัยถึง 120 ปีนะครับ วันนี้นะครับต้องมาพบกับคุณป้าสาวสวยของผมอีกท่านหนึ่งนะครับ ต้องขอให้ป้าแหม่มแนะนำตัวเองกับ ทางรายการหน่อยครับ
ดิฉันชื่อชิดชนก ชำนิจารกิจค่ะ ขณะนี้อายุ 78 ปีแล้วค่ะ แต่เวลาไปที่ไหนนะคะ คนไม่เรียกป้าแหม่มเขาเรียกพี่แหม่มค่ะ
เรียกพี่แหม่มนะค่รับ
เนื องจากทานตั้งแต่โนนิ มาจนกระทั่งถึงแม็กซ์เนี่ยค่ะ มาทานมา
นะครับ
15 ปีแล้ว
ตั้งแต่เป็นตาฮิเตียนโนนี้จนถึง True Age Max เลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะทานมาตลอดค่ะ
ครับ
แล้วทุกครั้ง 3 เดือนต้องไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพทั้งสองคนสามีด้วยนะคะ
ครับผม
ทานทั้งสองคนค่ะ
ครับ
ผลออกมาปกติปกติหมดตลอดมา 15 ปีนี้
15 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่ก่อนหน้านี้คือป้าแหม่มไม่ป่วยอยู่แล้วแต่อยากดื่มเพื่อดูแลสุขภาพหรือเปล่าครับ
ไม่ป่วย แต่ว่า คือ ร่างกายอาจจะ ไม่ค่อย fresh เท่าไรไม่ค่อยสดชื่น
อ๋อ แต่ก่อนดื่มเนี่ย ก่อนที่จะเริ่มดื่มเนี่ยไม่สดชื่น
ค่ะหน้าตาอาจจะ หมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าตาหมองคล้ำใช่ไหมครับอืม
ค่ะ พอดื่มมาแล้วก็จะสาวขึ้นสาวขึ้นค่ะ <chuckles>
ใช่ผมต้องบอกจริงๆ ตั้งแต่ผมรู้จักป้าแหม่มเมื่อ 15 ปีที่แล้วเนี่ยป้าแหม่มสาวขึ้นมากกว่าเดิมเยอะครับแล้วก็ผิว่เปลี่ยน
ใช ค่ะผิวเปลี่ยนลงค่ะก็ดีใจ
นะครับ แล้วต้องถามคำถามนิดนึงครับ เห็นบอกว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอาหารจังก์ฟู้ดหรืออาหารขยะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ประเภทแฮมเบอร์เกอร์ทั้งหลายแหล่
ค่ะ
นะครับ แต่พอดื่มตาฮิเตียนโนนิกับ 2H Max มานานเนี่ย ตรวจสุขภาพแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ปกติเพราะว่าคุณลุงเนี่ยปฏิบัติตนเยี่ยมมากเลย
อืม
ถ้ามื้อไหนที่ทานพวก พวกขยะพวกอะไรเนี่ยนะคะพวก
ก็จะดื่มแม็ก
ก็จะดื่มแม็กซ์มากหน่อย
ครับอ๋อก็จะดื่มแม็กซ์มากหน่อยเหมือนตามที่เราบอกนะครับ
ค่ะ คล้ายๆกับตามที่บอกถ้าวันไหนเรานั่นก็ปกติก็จะสอง
ครับ ครับ อืม
อะไรแต่ไม่เคยลืมนะคะ
ครับ ไม่เคยลืมเลยแม้แต่วันเดียว
เช้าเย็นเช้าเย็นถึงแม้จะทานอาหารนั้นไปนะคะ
ครับ
คุณลุงก็จะดูว่าอ๋อวันนี้เราทานนี่มาก
ครับ
ก็จะเพิ่มไป อะไรอย่างเงี้ย
ผมต้องบอกว่าป้าแหม่มเป็นอีกหนึ่งท่านที่จะมีโอกาสมีอายุขัยถึง 120 ปีแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูจากสุขภาพการเดินผิวพรรณและความแข็งแรงของป้าแหม่ม ป้าแหม่มอยากฝากอะไรกับคนที่กำลังศึกษาข้อมูล True Age อยู่ แล้วคิดอยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์เราบ้างครับ
ทานเถอะค่ะ สิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เราก็ได้ เราไม่เคยพบเราก็พบ คือไปทุกที่เลย แม้แต่เพื่อนพี่ นานๆเจอทีหนึ่งก็จะทักว่าเฮ้ยกินอะไรมาวะ สวยไม่แก่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทานอย่างเดียวนะคะทานแม็กซ์อย่างเดียว
ครับ ไม่เคยทานอย่างอื่นเลย
ไม่เคยทานอย่างอื่นเลยไม่เคยและไม่เคยทานยาด้วย
แล้วไม่เคยป่วยเลยด้วย แล้วไม่เคยทานยาด้วยใช่ไหมครับไม่ใช้ยามากี่ปีแล้วครับไม่เคยใช้
ไม่เคยป่วยด้วย 15 ปีค่ะ
15ปีแล้วไม่ป่วยเลยใช่ไหมครับ
ไม่ป่วยเลย
โอ้ต้องบอกว่าสุขภาพแข็งแรงจริงๆฉะนั้นคนที่ยังไม่เคยดื่ม TruAge Max แล้วมีอาการป่วยแล้วไม่อยากป่วยแล้วไม่อยากทานยาอีกแล้วต้องทำเหมือนป้าแหม่มใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะทานเถอะค่ะคือให้เป็นของขวัญของชีวิตเรามาตลอดเวลาเสียอย่างอื่นเสียได้ใช่ไหมคะทำไมเสียเพื่อสุขภาพของเราเอง มารักตัวเราเองไม่ได้ป้าแหม่มก็คิดว่าเอ๊ะ เราต้องรักตัวเราเองก่อนสุขภาพเองก่อนที่คนอื่นที่ ไม่มีใครที่จะดูแลเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองใช่ไหมคะ เราก็ดูแลตัวเราเองก่อนเถอะค่ะ ควรจะทาน
ก็ดื่ม TruAge Max ทุกวัน
ทุกวันเช้าเย็นแล้วก็จะ
นะครับ
ไป เวียดนามมา เด็กในเวียดนามเรียก พี่ แต่คนน้องอะเรียกป้าคือที่เขาไม่ได้ทานแม็กซ์นะฮะ
อืม อืมครับ
คือไปด้วยกันนะคะ
คือเรียกน้องสาวป้าแหม่มว่าป้าแต่เรียกพี่แหม่มว่าพี่
เรียก คล้ายๆลูกทัวร์ด้วยไปด้วยกันนะคะ
ลูกทัวร์ที่ไปด้วยกัน
น้องทั้งนั้นนะคะ
อายุน้อยกว่าป้าแหม่มอีก
3 ปี 5 ปีทั้งนั้นเลย
อืม
แต่เวลาเขาเรียกป้าป้าป้ามาซื้อไหมแต่ของป้าเขาเรียกพี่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 อันนี้สวยอะไรอย่างเงี้ย
โห ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับเพราะว่าป้าแหม่มเปลี่ยนแปลงจากคือทำให้เราอ่อนเยาว์ลงได้จริงๆนะครับวันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
TruAge Max แล้วก็ TruAge Channels นะครับกับ MPI Channels ต้องขอขอบคุณป้าแหม่มมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆที่สามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนทำให้คนไทยมีอายุขัยถึง 120 ปีวันนี้พวกเราชาว True Age ขอขอบคุณป้าแหม่มมากครับขอบคุณคร
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ